การหักภาษีณที่จ่ายเงื่อนไขสองออกให้ตลอดไปนะคะ เงื่อนไขนี้จะมีจุดเด่นตรงที่ว่าผู้รับจ้างจะได้รับเงินเต็มจำนวนที่ตกลงกันไว้ โดยที่ผู้ว่าจ้างเนี่ยค่ะจะเป็นผู้รับผิดชอบภาษีหักณที่จ่ายเอง เงื่อนไขนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ในกรณีที่ผู้ว่าจ้างเนี่ยเต็มใจที่จะจ่ายเงินเต็มจำนวนให้กับผู้รับจ้าง โดยที่ผู้ว่าจ้างจะเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องของภาษีหักณที่จ่ายเอง หรืออีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าผู้รับจ้างเนี่ยเขาไม่ยินยอมที่จะให้หักภาษีณที่จ่ายเขานะคะ เขาต้องการที่จะได้รับเงินเต็มจำนวน ก็ต้องมายื่นภาษีหักณที่จ่ายตามเงื่อนไขสองนี้นะคะ ออกให้ตลอดไปเนาะ ไอ้เงื่อนไขตัวนี้เนี่ยค่ะ ต้องชี้แจงกับผู้รับจ้างนะว่าถึงแม้ว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยจะเป็นผู้ออกภาษีหักณที่จ่ายให้ก็จริงนะ แต่ไอ้ตัวภาษีหักณที่จ่ายที่ผู้ว่าจ้างออกให้เนี่ยถือว่าเป็นเงินได้ของผู้รับจ้าง นะคะ ดังนั้นเวลาที่ยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ยผู้รับจ้างจะ ต้องรับผิดชอบในเรื่องของภาษีที่นายจ้างออกให้นี้ตามเงื่อนไขสองออกให้ออกภาษีให้ตลอดไปนี้นะคะ วิธีการคิดคำนวณของเงื่อนไขสองออกภาษีให้ตลอดไปเนี่ยมันก็เลยจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง เดี๋ยวไปดูวิธีการคิดคำนวณกันนะคะ แล้วก็พี่นุชมีตัวอย่างในการ กรอกข้อมูลลงในหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายห้าสิบทวิให้กับผู้รับจ้างด้วย ไปดูกันค่ะ
ต่อไปเป็นเงื่อนไขที่สองนะคะก็คือออกให้ตลอดไป เงื่อนไขนี้นะคะจะมีวิธีการคำนวณอยู่สอง step step แรกคือหาภาษีหักณที่จ่ายก่อนนะคะ วิธีการคำนวณหาภาษีหักณที่จ่ายใน step นี้นะคะก็คือ เอาจำนวนเงินที่จ่ายนะคะ หรือจำนวนเงินได้นี่แหละ คูณกับอัตราภาษีนะแล้วหารด้วยหนึ่งร้อยลบด้วยอัตราภาษีนะคะ ก็จะเป็นภาษีหักณที่จ่ายที่อยู่ในเงื่อนไขที่สองนะคะ ภาษีหักณที่จ่ายออกให้ตลอดไปอ่ามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเหมือนเดิมก็คือมีการจ่ายเงินได้เป็นค่าบริการ หนึ่งหมื่น บาท ก็เอา หนึ่งหมื่น บาทนี่แหละ คูณกับอัตราภาษี ค่าบริการมีอัตราภาษีอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็เอา หนึ่งหมื่น บาทคูณสามนะคะ แล้วหารด้วย เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด มาจากไหน เก้าสิบเจ็ด มาจาก หนึ่งร้อย ลบอัตราภาษีก็คือ สาม ก็เอา หนึ่งร้อย มาลบสาม นึกออกไหมนะคะ ตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ ดังนั้นภาษีหักณที่จ่ายในเงื่อนไขที่สองนี้จะออกมาอยู่ที่ สามร้อยเก้าบาทจุดสองแปด step ที่สองคือการหาเงินได้นะคะ ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณภาษี วิธีการคำนวณก็คือ เอาเงินได้นะคะ เงินได้ที่เราจ่าย บวกกับภาษีหักณที่จ่ายที่ออกให้ตลอดไป ซึ่งเราคิดไว้ใน step ที่หนึ่งนะคะ จากนั้นคูณด้วยอัตราภาษีก็จะได้เป็นภาษีหักณที่จ่ายอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นภาพได้ง่ายขึ้น ใช้ตัวอย่างเดิมนะคะ ก็คือจ่ายค่าบริการ หนึ่งหมื่น บาทนะ ก็เอา หนึ่งหมื่น บาท มาบวกกับภาษีหักณที่จ่ายที่ออกให้ตลอดไป ที่เราคิดไว้ใน step ที่หนึ่ง คือ สามร้อยเก้าบาทจุดสองแปด นะคะ ดังนั้นเงินได้ที่จะใช้เป็นฐานในการคำนวณภาษีก็คือ หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าบาทจุดสองแปด จากนั้นก็เอาเงินรายได้ที่เป็นฐานในการคำนวณภาษีเนี่ยมาคูณกับอัตราภาษีก็จะได้ภาษีหักณที่จ่ายนะ ตัวอย่างนี้ก็คือเงินได้ที่ใช้เป็นฐานก็คือ หนึ่งศูนย์สามศูนย์เก้าจุดสองแปด นะคะ ก็คูณกับอัตราภาษีซึ่งเป็นค่าบริการใช่ไหมอัตราภาษีก็อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นภาษีหักณที่จ่ายจะอยู่ที่ สามศูนย์เก้าจุดสองแปด นะคะ ข้อสังเกตนะคะก็คือว่า ทำไมเราจะต้องมาหาเงินได้ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณภาษีใน step ที่สองนี้ ก็เพราะว่า นะก็เพราะว่าผู้จ่ายเงินได้เป็นผู้ออกภาษีหักณที่จ่ายให้นะคะ ภาษีหักณที่จ่ายที่ผู้จ่ายเงินได้ออกให้ผู้รับเงินเนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นเงินได้ของผู้รับเงิน นะ ดังนั้นเงินได้ของผู้รับเงินในกรณีตัวอย่างเนี้ยเงินได้จริงๆของเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น แต่ผู้จ่ายเงินนะคะ จ่ายภาษีให้ สามร้อยเก้าบาทจุดสองแปด นะคะ ดังนั้นไอ้ สามร้อยเก้าบาทจุดสองแปด เนี่ยจะต้องถือเป็นเงินได้ของผู้รับเงินด้วย เมื่อเราได้ฐานเงินได้ในการคำนวณภาษีแล้ว จึงเอาเงินได้ตัวเนี้ย หนึ่งศูนย์สามศูนย์เก้าจุดสองแปด เนี่ยค่ะ มาคูณอัตราภาษี สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะหาภาษีหักณที่จ่ายที่จะต้องนำส่งสรรพากรนะคะ ข้อสังเกตที่สองก็คือว่าภาษีหักณที่จ่ายที่เราคิดไว้ใน step ที่หนึ่งคือ สามศูนย์เก้าจุดสองแปด ที่ผู้ว่าจ้างหรือผู้จ่ายเงินน่ะออกให้นะคะ มันจะตรงกับ ภาษีหักณที่จ่ายใน step ที่สองนี้คือ สามศูนย์เก้าจุดสองแปด ที่จะเป็นยอดนำส่งภาษีหักณที่จ่ายให้กับสรรพากร เป็นยอดเดียวกันเท่ากันนะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าผู้มีเงินได้หรือผู้รับเงินเนี่ยค่ะ เขาจะได้รับเงินเต็มจำนวนคือ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ดังนั้นตัวแปรคือเงินได้นะคะ ไม่ว่าเงินได้จะเป็นประเภทอะไรก็ตามจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าหักณที่จ่ายอยู่ในเงื่อนไขสองนะคะ คือนายจ้างออกให้ตลอดไปเนี่ยค่ะ ผู้ได้รับเงินจะได้รับเงินเต็มจำนวนตลอดนะคะ แต่ว่าภาษีหักณที่จ่ายที่นายจ้างออกให้เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเงินรายได้ที่จะต้องเอามาคำนวณภาษีนะ แล้วก็ถือว่าเป็นเงินรายได้ที่จะต้องเอามายื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ด้วยนะคะ สำหรับผู้มีเงินได้ สรุปนะคะ เวลาที่เราจะจ่ายเงินในเงื่อนไขสอง ภาษีออกให้ตลอดไปนี้ก็คือเอาเงินรายได้ที่บวกกับภาษีออกให้ตลอดไปที่เราคิดไว้ใน step ที่หนึ่ง มาหักภาษีณที่จ่ายที่จะต้องนำส่งสรรพากรแล้วนะคะ ผู้รับเงินจะได้รับเงินเต็มจำนวน นะ ในกรณีนี้ผู้รับเงินเขาก็จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเต็มจำนวนที่มีการตกลงว่าจ้างกันสำหรับเงื่อนไขสองนี้นะคะ สามารถใช้ได้กับกรณีที่ผู้รับจ้างต้องการที่จะรับเงินเต็มจำนวน ก็คือไม่ยอมให้หักภาษีณที่จ่ายนะคะ แล้วผู้ว่าจ้างหรือผู้จ่ายเงินเนี่ยเต็มใจที่จะจ่ายภาษีให้นะคะ ก็มาใช้วิธีคิดอัดก็มาใช้วิธีการคำนวณในเงื่อนไขสอง คือออกให้ตลอดไปแบบนี้ได้นะคะ คราวนี้มาดูวิธีการกรอกข้อมูลลงในหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย ห้าสิบ ทวินะคะ ว่าเราจะกรอกแบบไหน ในหนังสือ ห้าสิบ ทวินะคะ หนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายนะ ก็มาใส่ประเภทเงินได้นะคะ ในตัวอย่างก็จะเป็นค่าบริการเนาะ ช่องต่อไปก็จะเป็นวันเดือนปีที่จ่ายนะคะ และช่องถัดไปก็จะเป็น จำนวนเงินที่จ่าย จำนวนเงินที่จ่ายนี่ก็คือจำนวนเงินที่รวมภาษีหักณที่จ่ายที่นายจ้างออกให้ด้วย ช่องต่อไปก็คือภาษีหักณที่จ่าย ก็คืออัตราภาษีของจำนวนเงินที่จ่ายนั่นเองนะคะ ในตัวอย่างนี้เป็นค่าบริการเนาะ อัตราภาษีค่าบริการก็อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งศูนย์สามศูนย์เก้าจุดสองแปด ก็คือ สามศูนย์เก้าจุดสองแปด นั่นเอง ต่อมานะคะ ก็มาติ๊กตรงเงื่อนไขนะ เป็นเงื่อนไขสอง ออกให้ตลอดไปนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ สำหรับเงื่อนไขสอง ออกให้ตลอดไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ